สวัสดีค่ะไพ่ยิปซีกับอาชีพในวันนี้นะคะ เรามาถึงไพ่แปดถ้วยนะคะ ในไพ่แปดถ้วยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานถ้าในกรณีตรงที่ว่าใครก็แล้วแต่ทำงานบริษัทเนี่ยการได้ไพ่แปดถ้วยนะ จะหมายถึงว่า เราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนงานอยากลาออกจากงาน คือเหตุผลโดยส่วนใหญ่นะคะ คนที่ได้ไพ่แปดถ้วยเนี่ย จะเป็นอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่า เราทำงานที่นี่ไม่ก้าวหน้าแล้ว อย่างเช่นตำแหน่งไม่เพิ่มขึ้น หรือเงินเดือนไม่มีปรับขึ้น เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เราค่อนข้างจะรู้สึกว่า เออไม่อยากทำงานที่นี่แล้วอยากไปที่อื่นที่มันดีกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของอาชีพล่ะ ถ้าในเรื่องของอาชีพการงาน ถ้าเกิดว่าเราได้ไพ่แปดถ้วยเราจะทำอะไร ในกรณีนี้นะคะ เป็นอาชีพเกี่ยวกับการวางแผนก็ได้ เหมือนกับวางแผนว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรแย่ๆ ก็เป็นที่ปรึกษานั่นเองค่ะ